สวัสดีครับชาวมังกร นะครับทั้งลัคนามังกรแล้วก็ราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ซึ่งคลิปนี้ อี พี นี้ นะครับก็จะมาว่ากันถึงคำพยากรณ์ เกี่ยวกับโชคชะตาและวาสนาของชาวมังกรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นเดือนที่จะมีเรื่องราวดีๆหลายๆอย่างหลายๆด้านเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องของการงานและก็การเงินนี่แหละเพราะว่า เหตุผลประการสำคัญในเดือนนี้ก็คือด้วยรอบวงโคจรของทั้งดาวการงานนะ ที่ท่านโคจรเข้ามาได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็เล็งไปยัง ลัคนาจุดเกิดซึ่งก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานอยู่ไม่น้อย และอีกเหตุผลประการหนึ่งก็คือดาวการเงินที่ท่านเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนพันธุนั้น นอกจากจะได้อุดมอัมพุเกณฑ์ร่วมเข้ามาด้วยแล้ว นะครับก็ยังจะได้รับการผลักดัน จากดาวพฤหัส ที่ร่วมเรือนกันอยู่นะครับซึ่งดาวพฤหัสเอง สำหรับชาวมังกรก็ถือว่าบริสุทธิ์มากนะครับเพราะว่าท่านได้ตำแหน่งทั้งราชาโชคด้วยแล้วก็เป็นทั้งองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์อุดมเกณฑ์ตลอดรวมไปจนถึง เล็งลงไปยังเรือนการงานด้วย และความสัมพันธ์ของดวงดาวในลักษณะนี้แหละครับมันก็เป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมให้การเงินการทองของชาวมังกรในเดือนมิถุนายนนั้นดีขึ้นนะครับการงานการธุรกิจอะไรก็ตามแต่หยิบจับอะไรมันก็เกิด ในเรื่องของรายรับรายได้ก่อเกิดในเรื่องของผลกำไรขึ้นมาได้ชัดเจนมากกว่าช่วงที่ผ่านๆมา แต่ก็อาจจะมีประเด็นอยู่บ้างในเรื่องของคนรอบๆตัวนะหรือว่าเราบริวารที่อาจจะต้อง ได้เข้าไปคอยคอยช่วยเหลือหรือว่าเหนื่อยในหลายๆเรื่องหลายๆประการเพราะว่าดาวปุตตะเองก็มาเร็งดวงชะตากลายเป็น คู่เสี้ยนหนามคู่ศัตรูกันกับ ดาวพระเสาร์นะครับโดยเฉพาะความรักนะเดือนนี้อาจจะมีจุกจิกกันอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะด้วยความเป็นพินทุบาทของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งกิเลสกำหนัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเอาละเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกับเรื่องทั่วไปกันดูนะครับแล้วก็โอกาสของการของงานกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คือถ้าพูดถึงโอกาสของชาวมังกรนั้นนะครับในเดือนมิถุนายน ยังถือเป็นเดือนที่มีความ support จากหลายๆด้านเข้ามาอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะด้วยอานิสงส์ของ ดาวพฤหัสที่ท่านเป็นทั้งองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุอย่างที่ได้บอก และนอกจากนั้นก็ยังได้ราชาโชคเข้ามาร่วมด้วยนะครับทำให้ในดวงชะตาเนี่ยมีคนคอย support อยู่ตลอดนะมีผู้รับผู้ใหญ่คอยชี้แนะคอยนำทางให้ และยัง สนับสนุนได้ดีในเรื่องของการเงินการทองหรือว่าผลประโยชน์อื่นใดก็ตามไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับจะมีเข้ามาอย่างนั้น นอกจากนี้ดาวพฤหัสก็ยังมาจากเรือนสหัชชะด้วยก็ซึ่งหมายถึงนะครับพวกสังคมเพื่อนฝูง ดังนั้นชาวมังกรเองก็จะยังมีสังคมที่ดี มีเครือข่ายมีสายสัมพันธ์ connection หรือว่าเพื่อนฝูง คนรู้จักที่เอาไว้ติดต่อช่วยเหลือพูดคุยชี้แนะตลอดรวมไปจนถึงเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ได้ในเรื่องของการงานนะครับ ส่วนดาวการงานเองท่านก็มาเป็นราชาโชคด้วย โอ้ยก็ต้องบอกว่า นะมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการทำมาหาได้อยู่ไม่น้อย นะครับ ดังคำที่ว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็จะมาเอง เออเอาไปสังเกตดูนะครับจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวละ แต่ว่า กับข้อเสนอบางอย่างนะ อาจจะมี ความคิดเห็นต่างจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ตัวอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า เขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยคล้อยตามมากนักสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องของการโยกย้ายหรือว่า จบจากสิ่งหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นกับอีกสิ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ และในจุดนี้เองผมก็อยากจะให้รับฟังหรือว่าพิจารณาคำแนะนำของคนที่เขาเคยมีประสบการณ์มาก่อนเอาไว้บ้างก็จะเป็นการดีนะครับก็ไม่ได้บอกว่าใครถูกหรือผิดอะไรนะแต่ว่าส่วนมาก คนที่เขาเคยผ่านอะไรมาเยอะกว่าเขาก็ย่อมที่จะมีมุมมองที่กว้างกว่าชัดกว่านั่นเองนะครับดังนั้นคำแนะนำของผู้ที่อาวุโสกว่าย่อมเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่ตัวคุณเองนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับการที่ดาวการงานท่านมาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตานีนั้นนะครับก็อาจจะเป็นเดือนที่ ทำให้ชาวมังกรได้พบได้เจอกับหุ้นส่วนใหม่ๆหนทางใหม่ๆหรือว่า partner ใหม่ๆเข้ามานะครับ อาจจะต้องได้ไปร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันมีการดีลงานกันตลอดรวมไปจนถึง มีคนเข้ามาชักชวนหรือว่าชี้แนะโอกาสดีๆช่องทางดีๆในการทำมาหารายได้ให้นะครับประกอบกับฝีมือในการทำงานของชาวมังกรเองก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับทำอะไรก็โดดเด่นมีประสบการณ์สูงเฉพาะด้านเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายเรื่อง ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจึงคอยเป็นใบเบิกทางแล้วก็เป็นที่ยอมรับนับถือในฝีมือการทำงานของบุคคลรอบข้างบุคคลทั่วไปนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีมีแต่คน หวังจะเข้ามาพึ่งพาอาศัยนั่นแหละก็ถือเป็น ดวงภัยรีพินาศนะครับก็คือศัตรูแพ้ภัยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับทำดีได้ดีคุณเป็นคนใจบุญนะมังกรคอยช่วยเหลือแต่คนอื่นจนบางครั้งเนี่ยถึงกับตัวเองลำบากนั่นแหละโดยเฉพาะ ในเดือนนี้นะอาจจะไปต้องไปยุ่งยากปวดหัวอยู่กับ เหล่าบริวารบุตรหลานหรือว่าลูกน้องลูกจ้างอยู่บ้างนะครับอาจจะต้องไปแบกรับปัญหาให้เขาแล้วไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาหรือไม่ก็บริวารบุตรหลานเหล่านั้นน่ะ อาจจะมีข่าวหรือว่ามีเรื่องเข้ามาให้ได้ต้องกุมขมับอยู่บ้างอาจจะเป็นไปได้นะครับ คือบางทีนะมังกรผมมองว่าถ้าปล่อยวางเรื่องของคนอื่นบ้างนะครับไม่เข้าไปเผือกมากซะจนเกินไปมันอาจจะทำให้ มังกรนั้น มีความสบายอกสบายใจขึ้นมากกว่านี้เยอะอยู่พอสมควรนะครับนี่ความทุกข์ของตัวเองก็มีอยู่แล้วยังต้องไปแบกทุกข์กับเรื่องของคนอื่นด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ดึงพลังงานรบเข้ามาอยู่ไม่น้อยนะครับจุดนี้ก็ต้องเอาไปพิจารณาเอา และอีกอย่างนะครับเมื่อ พระอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นดาวมรณะเนี่ยท่านโคจรเข้ามาได้ราชาโชคอยู่ในเรือนอรินะครับก็มีโอกาสที่จะ ได้สะสางปัญหาเก่าๆที่ยังคงค้างคาหรือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เคยยากเย็นยากเข็นยังไงยังไงก็ตามในวันนั้นเออวันนี้มันก็จะกลายมาเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสามารถจัดการได้นะครับดังนั้นอะไรที่เคยเป็นปัญหาเคยผูกพันผูกใจมานานมันก็จะเริ่มคลี่คลายลงนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ได้พิจารณาด้วยละใครที่อยากจะ เปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะเริ่มงานใหม่ในเดือนนี้นะครับมันก็จะมีข่าวดีเข้ามาบ้างแล้ว ส่วนการเงินก็เช่นกันนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นๆว่ามุมของการเงินนั้นมันจะมีความคึกคักคึกคืนขึ้นมาอยู่ไม่น้อยนะครับก็จะมีช่องทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในการหารายได้สร้างรายรับขึ้นมาโดยเฉพาะสายค้าขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือว่าเป็นสายออนไลน์สายโซเชียลก็ตามแต่ต่างก็มีมุมคึกคักคึกคืนนะครับการเงินไหลสะพัดมากกว่าช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาอยู่นะครับการลงทุนก็มีกำไรกำไรการค้าขายเองก็มีการพัฒนาเติบโตขยับขยายอยากจะทำอันนั้นเพิ่มไอ้นี้เพิ่มหรือแม้แต่ใครที่กำลัง ทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าติดต่อทางธุรกรรมอะไรอยู่อยากจะซื้อนี่ซื้อนั่นผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนนั่นโอกาสนะ ผ่านการอนุมัติเนี่ยมันก็มีได้ไม่ยากมากนักอะไรนะครับก็เป็นว่าดวงการเงินเดือนนี้ถือว่าเริ่มขยับดีกว่าช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ขอเตือนว่าภาษีทางสังคมเองก็ยังมีเยอะอยู่นะดังนั้นการใช้จ่ายไปกับหน้าตาทางสังคมก็ต้องบริหารให้ดีๆสักนิดหนึ่งนะครับมังกรนะ หนึ่งถึงห้า นะครับช่วงต้นๆเดือนการงานก็อาจจะยังคงมีภาระเยอะอยู่จุกจิกอยู่แต่ว่ารับผลเองก็มีดีอยู่นะครับแต่อาจจะมีความจุกจิกหงุดหงิดใจอยู่บ้างประมาณวันที่ สี่ถึงห้า ช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดระมัดระวังความคิดนะครับที่มันอาจจะดึงเอาพลังงานด้านลบๆเข้ามานะครับพอข้ามผ่านมาประมาณวันที่หกถึงสิบนะครับสถานการณ์หลายๆอย่างก็จะ เริ่มผ่อนคลายลงบ้างนะครับเริ่มคลายตัวลง พอข้ามเข้ามาวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนี่ยจะเริ่มสบายใจขึ้นนะครับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะนำพามาซึ่งข่าวสารดีๆนะครับที่เป็นน่าพึงพอใจหรือว่ามีลาภผลอะไรดีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ยิ่งพอเลยเข้ามาข้ามวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ก็คือเลยกลางเดือนไปแล้ว ดาวพระอาทิตย์ย้ายลงมาในเรือนอรินะครับ อาจจะมีความจุกจิกหรือว่าหงุดหงิดใจกันอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาในระยะเวลาสั้นๆกับคนรอบๆตัว หรือมีการปวดหัวกับเราบริวารบุตรหลานของตัวเองเนี่ยแหละครับ บริวารอาจนำเรื่องที่น่าปวดหัวเข้ามาให้ต้องกุมขมับในช่วงนี้ก็ได้ ดังนั้นในช่วงนี้พยายามอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น หรือว่าเผือกเรื่องของคนอื่นมากจะเป็นการดีต่อตัวคุณเองนะ แต่พอข้ามผ่านเข้ามาหลังวันที่ ยี่สิบ ผ่านไปแล้วการงานดีการเงินขยับราบรื่นเลยนะช่วงนี้หรือมีข่าวสารดีๆเข้ามาการติดต่ออะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของราบผลการเงินการทองรายได้หรือผลประโยชน์ใดๆก็ตามแต่ล้วนแล้วแต่จะมีความโชคดีและสำเร็จได้ทั้งสิ้น แต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง อาจจะมีเรื่องยุ่งยากจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของรักๆใคร่ๆเข้ามานิดหน่อยนะครับเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก็ประคับประคองกันให้ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับปรับตัวดีขึ้นมีอนาคตหมดเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าตัดเรื่องของ รักๆใคร่ๆออกไปนะครับกับเรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการไปเผือกเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ยนะถ้าตัดสองเรื่องนี้ออกไปได้อย่างอื่นขยับตัวดีขึ้นหมดเลยนะ ส่วนความรักที่บอกว่ามันมีปัญหามันมีประเด็นนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็สาเหตุหลักประการสำคัญมันก็อยู่ที่ดาวพระศุกร์นี่แหละครับท่านโคจรเข้ามาได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาทต่อดวงชะตาทำให้มันก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ประเด็นสำคัญอะไรนะเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆที่เอามาประชดประชันกันนี่แหละไม่เข้าใจกันดีที่ยังพอมีสติคอยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ปัญหามันบานปลายไปได้ในอนาคต คนที่ยังโสดอยู่นะครับก็มีเสน่ห์แรงนั่นแหละครับเพราะว่ากำลังของดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับเพราะท่านก็เป็นถึงราชาโชคด้วยไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมองมีแต่คนเหลียวหลังตามแต่ก็ด้วยดาวพระศุกร์ที่มาเล็งจุดกำเนิดเนี่ยมันก็ ถึงแม้จะได้เป็นราชาโชคแต่มันก็เป็นพินทุบาทเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับถึงแม้อาจจะมีคนเข้ามาทักเข้ามา สนใจแต่ใจมันก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้กับความรักมากนักสักเท่าไหร่ในช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่านะครับ ไอ้คนที่เข้ามาชอบคุณคุณก็อาจจะไม่ชอบเขาก็ได้แต่ไอ้คนที่คุณไปสนอกสนใจเขาแต่เขาก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนกับคุณหรือมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้ใจว้าวุ่นคิดมากในช่วงนี้นะครับส่วนคนที่ อาจจะมีคนคบคนคุยอยู่แล้วนะครับช่วงนี้อาจจะคุยกันด้วยยากหน่อยนะเอาใจยากขี้น้อยใจไม่เข้าใจกัน ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับคนที่ มีคู่แล้วนั้นคู่ครองอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคุณเองก็ไม่เข้าใจเขาเขาก็ไม่เข้าใจคุณเอ่อคิดไปกันคนละแบบแล้วก็มาประชดประชันกันบางครั้งก็เงียบหายไปอะไรประมาณนี้โอ้ยไม่เข้าใจจริงๆคือมังกรเนี่ยเป็นคนที่เก่งคนนะสามารถดูคนออกเข้าใจคนเกือบจะทุกคนเลยล่ะยกเว้นนะคนของตัวเองนี่แหละไม่เข้าใจจริงๆแต่ก็ ไอ้ปมประเด็นที่เป็นปัญหากันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่นะ ผมมองว่าประคับประคองกันไปเดี๋ยวก็ผ่านนะครับมันเป็นช่วงของพลังงานดวงดาว ก็ขอให้โชคดีนะครับเดือนนี้มันเป็นเดือนที่จะมีข่าวสารอะไรดีๆข่าวสารอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญอยู่พอสมควรนะครับซึ่งก็จะมีผลในเดือนถัดๆไปด้วยดาวพระอังคารเล็งจุดกำเนิดเนี่ยก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับรับฟังคำชี้แนะคำแนะนำของผู้ที่เขามีประสบการณ์สูงกว่าให้เยอะๆและจะส่งผลดีต่อตัวคุณในอนาคตได้นะครับก็ขอให้โชคดีสวัสดีครับ